สร้างตัวตนผิดวิธี กี่ปีก็ไม่เกิด วันนี้ครูสิมีเทคนิคดีๆสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ทำมานานแล้วก็ไม่สามารถที่จะสร้างตัวตนได้ เป็นเพราะว่าคุณนะคะทำแบบนี้ ข้อแรกเลย คุณพยายามที่จะไปเป็นคนอื่น คุณอาจจะไปเรียนรู้จากครูโค้ชไหนมาก็ตาม แล้วคุณพยายาม copy character หรือว่าความเป็นตัวตนของเขา ซึ่งมันทำให้เราอะค่ะ เข้ามาปั๊บไม่เป็นธรรมชาตินะคะ ไม่เป็นธรรมชาติแล้วไปต่อไม่ได้ ดังนั้นวิธีการที่ถูกต้องในการออกมาสร้างตัวตน เราต้องพาตัวเองค่ะ เป็นธรรมชาติของเราวันนี้เราเป็นคนที่หน้าตายังไงบุคลิกท่าทางเป็นยังไง นิสัยใจคอเป็นยังไง ก็แค่พาตัวเองค่ะ ออกมาอยู่หน้ากล้อง เราจะทำได้นานๆ วันนี้เราจะไม่ฝืนใจ ถ้าวันนี้เราไปก๊อปปี้เขามา เราจะทำได้ 3 วัน 4 วัน 5 วัน ตัวเราเองอะค่ะ ก็จะเหมือนกับฝืนเนาะตัวเราเองก็จะฝืนแล้วคนดูเขาก็จะสัมผัสได้ว่าเรา fake นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าดีที่สุดก็คือ พาตัวเราอะค่ะ พาตัวเองที่เป็นธรรมชาติของตัวเองเนาะให้ออกมาอยู่หน้ากล้องออกมาสร้างตัวตนเลย ข้อต่อมาคอนเทนต์ของคุณไม่มีประโยชน์ต่อผู้คนที่เฉพาะเจาะจงว่าคุณนะคะเชี่ยวชาญเรื่องอะไรหรือชำนาญเรื่องอะไร วันนี้จะมาให้ประโยชน์ผู้คนเรื่องอะไร ดังนั้นวิธีแก้ก็ให้เราปรับคอนเทนต์ให้มันตรงแนวทางของช่องเรา ให้คนมาดูปุ๊บรู้ว่าช่องเราอะให้ประโยชน์ยังไงนะคะ ข้อต่อมาข้อนี้สำคัญที่สุดเลยข้อที่ 3 เราอะค่ะ ไม่สม่ำเสมอ ลงคลิป 1 คลิปแล้วก็หยุดไป ออกมาไลฟ์1วันแล้วก็หยุดไป เราต้องยืนระยะให้ได้ ต้องสม่ำเสมอค่ะ อย่าลืมเอาไปใช้นะคะ วันนี้เพื่อนๆมีกี่ข้อ หรือว่าเพื่อนๆทำข้อไหนอยู่ อย่าลืมเม้นต์มาบอกกันนะคะ